แสดงธรรมอยู่ค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
เชิญคุณโพลี่ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณโพลี่ค่ะ
เชิญเลยค่ะ
โอเคขอขอกราบนมัสการพระครูก็เคยเคยสมัยก่อนก็เคยเคยเรียนกับพระครูตอนที่ เอ่อผ่านอาจารย์รัตดาแต่ว่าเอ่อขอขอให้อาจารย์เนี่ยช่วยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าศีลข้อแรกเนี่ยโดยที่บอกว่ารู้ว่าสัตว์นั้นมีชีวิตเนี่ยเราจะกำหนดว่า เด็ก หรือตัวอ่อนน่ะจะมีอายุเท่าไหร่ถึงนับเนื่องว่าเป็นชีวิตใช่ไหมพระอาจารย์เพราะพระอาจารย์บอกว่า
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ
ศีลมันต้องครบ
กรรมบทเออ
องค์มันถึงจะเรียกว่าขาดใช่ไหมถ้าบางอย่างมันไม่ขาดเนี่ย
กรรมกรรม ใช่
มันไม่ครบองค์ก็ถือว่าไม่ขาดใช่ไหมเสร็จปุ๊บในทางการแพทย์เราจะใช้อิงอิงในทางการแพทย์หรือเปล่าเช่นปานาติปาตาเนี่ยสัตว์นี้มีปานาแล้วถ้าเกิดว่าเราคิดว่าตัวอ่อนในท้องเนี่ย
เอาใช่ เจริญพร
คุณภาพอย่างไรถึงจะเรียกว่า เป็นสิ่งมีชีวิต
อ๋อเข้าใจ
ถ้าเกิดว่าสิ่งตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเรานิยามและอ่านนิยามได้เราจะได้รู้ว่าโอเค
เข้าใจเลย
ยุติการตั้งครรภ์แบบไหนถึงจะเรียกว่าไม่ครบองค์ประกอบถูกต้องใช่ไหมอันนี้อันดับแรกนะคะพระอาจารย์อันดับที่สองคือสิ่งที่สองก็คือว่าในเมื่อไม่มีความพยายามเช่นคนที่พยายามจะทำเนี่ยเป็นผู้หญิงเพราะผู้หญิงเขาไม่ได้มีความพยายามจะทำใช่ไหมเขานำร่างกายตัวเองไปให้หมอเป็นคนยุติอย่างเช่นการใช้เครื่องมือบางเครื่องมือซึ่ง
เจริญพร เออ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 เข้าใจคิด
วิทยาการทางการแพทย์ไม่ได้ออกแรงเลยนะพระอาจารย์เช่นเออไปนอนอยู่เฉยๆใช้เวลาสามถึงสี่นาที
โอ้โห โอ้โหครับ
เออเนี่ยเนี่ยต้องถามอาจารย์ก่อนพระอาจารย์จะได้รู้ว่า
ได้
อะไรคือศีลมันขาดครบทุกองค์จริงๆและอะไรที่มันไม่ขาดครบทุกองค์จริงขอบพระคุณพระอาจารย์
เข้าใจเข้าใจ โอ้ เออทำให้อามาต้องใช้ความคิดตามโยมได้ดีแหมดีขอบขอบใจเลยปัญหาแบบนี้ ที่ขอบใจก็คือว่าหนึ่งอามาไม่ไม่ทราบ ในกระบวนการทางการแพทย์เท่าที่ควร เพราะเป็นประเภทที่ว่ามีคนมาเล่าเล่าให้ฟังแล้วก็แค่ดูองค์ประกอบเล็กน้อยเพราะไม่มีพื้นฐานทางด้านทางทางการแพทย์เลยไม่ไม่มีพื้นฐาน รู้เพียงแค่เป็นหย่อมๆเป็นจุดๆเป็นกระปิดกระปอยเท่านั้นเอง <laughs> ทีนี้เออพอฟังนี้จะทำให้เห็นภาพชัดขึ้น ประเด็นคือว่า เออเอาความเป็นจริงเป็นหลักและต้องรู้ความจริงให้ถึงคือธรรมชาติของการเกิดเนี่ย ธรรมชาติการเกิดครั้งแรกที่คำว่าปฏิสนธิครั้งแรกเนี่ย อันเผอิญมีไม่ใช่คำว่าเผอิญนะคำสอนของพระพุทธเจ้าชัดตรงที่ว่ามีตัว กะระละคือน้ำใสๆมีจุดเล็กๆเท่ากับน้ำมันงา นะที่ใช้หาง หรือว่า ขนหางจามรีจามรีก็คือควายทิเบตนะโยม จามรีควายทิเบตหางขนหางของเขาจุ่มไปที่น้ำมัน แล้วสลัดสลัดเนี่ยเจ็ดครั้งแล้วเหลือน้ำมันอยู่ รีดน้ำมันออกมาเหลือจุดเล็กที่สุด นั่นแหละเล็กที่สุดนั่นแหละที่มีจุดเล็กๆครั้งแรกนั่นแหละ ที่อยู่ในในในมดลูกของคุณแม่เนี่ย ของผู้หญิงเนี่ย ไอ้จุดเล็กๆตรงนั้นน่ะเขาเรียกเป็นรูปรูปขันธ์ มีทั้งดิน สภาวะที่แข็งอ่อนมีแล้วสภาวะที่เย็นร้อนก็คือธาตุไฟก็มีแล้วสภาวะที่พยุงผักก็คือธาตุลมก็มีสภาวะที่เกาะกลุ่มเป็นธาตุน้ำก็มี เป็นสี่รูปแล้วนะแล้วมีสีด้วยมีกลิ่นด้วยมีโอมีรสด้วยมีโอชะด้วยแล้วมีชีวิตเนี่ยชีวิตรูปมีแล้ว แล้วก็มีตัว หัตถยะ หัตถยะในที่นี้เป็นหัตถยวัตถุ เป็นวัตถุเป็นที่อาศัยให้กับนามธรรม เนี่ยมีนามธรรมมีมีที่อาศัยกับนามธรรมแล้ว อันนี้เอาแค่สิบกลุ่มนี้ก่อนจริงๆมีกลุ่มละสิบอยู่สามกลุ่มเล็กมากไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเนื้อได้ แต่มีชีวิตรูปหล่อเลี้ยงรักษาอยู่ ทีนี้ยังมีกลุ่มนามธรรมด้วยนะหนึ่งเวทนาความรู้สึกสุขทุกข์มีแล้วตอนนั้นน่ะ สัญญาความจำได้หมายรู้มีสังขารสภาพที่ปรุงแต่งมีเจตนาในนั้นมีอยู่แล้วก็มีจิตซึ่งเป็นวิญญาณว่างั้น สรุปว่ากลุ่มกระแสชีวิตที่เป็นรูปธรรมและนามธรรมที่หยั่งลงขณะแรกแห่งปฏิสนธิเนี่ย พระพุทธเจ้าตรัสว่า ชื่อว่าชีวิตตั้งขึ้นแล้ว เมื่อชื่อว่าชีวิตตั้งขึ้นมาแล้วแล้วก็มีการเกิดดับสืบต่อ ขยายตัวรูปธรรมก็ขยายตัวแตกดับเพิ่มจำนวนมากขึ้นมากขึ้นแต่นามธรรมก็เป็นการแตกดับสืบต่ออาศัยหัตถยวัตถุตัววัตถุเป็นที่อาศัยซึ่งเป็นตัวเหมือนตัวตัวเล็กๆจนไม่สามารถมองเห็นได้นี่แหละ ก็ค่อยๆเจริญเติบโตไปสัปดาห์ที่หนึ่ง เป็นน้ำใสๆสัปดาห์ที่สองน้ำสีขุ่นๆสัปดาห์ที่สามก็เป็นเหมือนชิ้นเนื้อสัปดาห์ที่สี่ก็เป็นเหมือนเหมือนเหมือนกลมสันฐานเหมือนไข่ไก่สัปดาห์ที่ห้าก็แตกเป็นปุ่มห้าปุ่ม ศีรษะหนึ่งแขนสองขาสองสรุปแล้วต้องการชี้เห็นว่าตั้งแต่จุดแรกเนี่ยถือว่ามีชีวิตหยั่งลงแล้ว ฉะนั้นเมื่อมีชีวิตหยั่งลงแล้วเนี่ยถ้ามีเจตนาไปตัดรอนเพื่อไม่ให้ชีวิตนี้สืบต่อทำให้ชีวิตนี้หยุดการสืบต่อตราบใดชื่อว่าเป็นการทำปาณาติบาต หนึ่งจิตที่คิดจะฆ่า สองทำ หนึ่งหนึ่งบอกหนึ่งว่าสัตว์มีชีวิต คำว่าสัตว์มีชีวิตนี่แปลว่าตัวชีวิตของเขามีอยู่แล้วชีวิตมีอยู่แล้ว รู้ว่าสัตว์อื่นมีชีวิต รู้สมมุติว่าเราไม่รู้อันนี้มันขาดไปข้องนะ องค์ประกอบไม่ครบ มีจิตคิดจะทำลายหรือคิดจะให้เอาออกอันนี้มีแล้วนะ ทำความเพียร ทำความเพียรเนี่ยมันบ่งบอกว่าแม่ไม่ต้องไปเพียรเพราะแม่ไปนะเต็มใจเต็มใจให้เขาทำ เต็มใจหมอเพียรเครื่องมือเพียรทั้งหลายนะชื่อว่ามีความเพียรแล้ว แล้วก็ ทำให้กระแสชีวิตนั้นน่ะแตกดับไปเพราะความเพียรสมมุติว่าข้อสองไม่รู้ อันนี้เขาเรียกได้สี่กรรมบทสี่ข้อ สี่ข้อนี่แปลว่าไม่ครบ กรรมที่ไม่ครบกรรมบทเนี่ยยังเป็นกรรมอยู่ไหมเป็นแต่กรรมนั้นจักไม่ส่งผลในปฏิสนธิการ คือจะไม่ส่งผลนำเกิดแต่พอเกิดมาแล้วกรรมมันจะตามเบียดเบียนโยมอีกนะทีนะ ตามเบียดเบียนผู้กระทำนะ ทำให้วิบัติทำเออทำให้กระแสชีวิตต้องเผชิญปัญหาอะไรตามมาอีกเยอะมากนี่เป็นต้น แล้วก็อาจจะไปถูกตัดรอนตอนไหนก็ว่ากันอีกทีอย่างนี้เป็นต้น อันนี้นี่บ่งบอกสมมุติว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่เหตุผลที่เราไปทำตรงนี้ต้องศึกษา ต้องรู้องค์ประกอบทั้งหมดเมื่อคิดอยากจะตัดรอนหรือจะทำตรงนี้แล้วต้องศึกษาให้พอให้ครบ ให้ครบให้ครบถ้วนว่าเออกระแสกระบวนการของชีวิตมันตั้งลงตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วมีการสืบต่อยังไงแล้วมีการไปตัดรอนยังไงเป็นต้น พอจะตอบตรงประเด็นนี้นี่มาเลย
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตสรุปพระอาจารย์สมทบเนาะว่าสรุปว่าในทางพุทธเถรวาทปรัชญาของพระอาจารย์เนี่ยก็เริ่มตั้งแต่สัตว์ปฏิสนธิแล้วมีกาลละใช่ไหมคะพระอาจารย์ก็ถือว่าถ้าเกิดว่าเรามีเจตนายังความเพียรให้สิ่งมีชีวิตนี้ตกไปก็ถือว่าเข้าครบ ปาณาติปาตาใช่ไหมคะไม่ได้หมาย
ครบครบกรรมบท ศีลขาด
อ๋อไม่ไม่ได้ไม่ ไม่ได้หมายความว่าสัตว์นั้นไม่ลมหายใจแต่หมายถึงว่าสัตว์นับเนื่องมีชีวิตตั้งแต่ปฏิสนธิ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยคำว่าชีวิตไม่ได้หมายแค่ลมหายใจ ชีวิตไม่ได้หมายแค่ลมหายใจ เพราะว่าบางนี่
แล้วแล้ว
อาเชิญ
แล้วกรณีที่เอ่อความเพียร ความเพียรที่มากเนี่ยมันก่อให้ให้เกิดถึงพลังงานทางจิตใจที่มากกรรมกรรมก็ตามมามากขึ้นด้วยใช่ไหมพระอาจารย์เช่นสมมติว่าเอ่อวิธีการที่มันไม่ต้องออกแรงมากอย่างเงี้ย เอ่อกรรมจิตใจจิตใจที่พยายามมันจะทำให้ชีวิตตกไปเนี่ย พลังงานมันน้อยกว่าหรือเปล่าทำให้ผลในระดับแรกเนี่ยน้อยกว่าหรือเปล่าอันนี้ถามอันดับแรกก่อนนะเพราะว่า จะได้ถามแบบเขาเรียกยังไงทนายนรกอะนะพระอาจารย์อันดับที่สามก็คือว่า <laughs> อันดับที่สามพระอาจารย์ก็ต้องเข้าใจใช่ไหมคะว่าสัตว์มีคุณเนี่ยเราเราจะทราบได้ยังไงว่าเอ่อสัตว์มีคุณมากความพยายามมากทำให้รับกรรมมากใช่ไหมอันนี้ตามพุทธเถรวาทปรัชญาเนาะเสร็จปุ๊บในในลักษณะที่สัตว์มีคุณน้อยอย่างเช่นเอ่อในตัวของ ตัวอ่อนที่ยังไม่ได้เกิดมาเลยเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาสร้างคุณประโยชน์อะไรให้แก่สังคมถึงจะคิดว่าอันนี้คือคือคุณมากหรือคุณน้อยโดยเฉพาะบางส่วนที่เราจะเห็นว่า
อ๋อ อืมอืม
สัตว์ที่มีคุณน้อยเช่นเกิดมาเพราะว่าความพิการความไม่สมบูรณ์ของตัวอ่อนอย่างเงี้ยพระอาจารย์อันเนี้ยจะได้คิดถึงว่าเออถ้าเกิดว่าเข้าองค์ประกอบนะความเพียรความเพียรน้อยอันนี้แบบเออเป็นทนายในนรกอะเนาะก็ทำให้พลังงานที่ออกจิตใจที่ไปฆ่าก็น้อยถูกต้องใช่ไหมอาจารย์อันดับที่สองคือ คุณที่เราไปฆ่าเนี่ยเราก็ไม่ไม่สามารถรู้ได้เลยว่า ตัวอ่อนเนี่ยจะสร้างคุณประโยชน์อะไรให้กับสังคมเพราะมันยังไม่ได้ทันได้ชี้วัดโดยเฉพาะตัวอ่อนที่ถูกกำหนดมาโดยเฉพาะธรรมชาติที่มันไม่ไม่สมบูรณ์นะพระอาจารย์ฮะ
โอเค โอเค เอาเดี๋ยวตอบ
นมัสการท่าน
ตอบประเด็นคือที่จริงๆเป็นเรื่องที่น่าก็น่าถามเออคำว่าพุทธศาสนาฝ่ายปรัชญาฝ่ายเถรวาทจริงๆคืออย่างนี้เนาะ คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยให้วางหลักนี้พระพุทธเจ้าสอนไปตามหลักของความเป็นจริง ของความเป็นจริงมีอยู่เนาะไม่ได้สอนไม่ได้เอาตัวศรัทธาเป็นตัวตั้งแต่เอาปัญญา มีความเชื่อแล้วก็มาฟังเหตุและผลแล้วก็ใช้ปัญญาไปวินิจฉัย ให้เห็นให้สังเกตดูนะว่า ถ้าถามว่า ในกรณีแห่งการกระทำกรรมเนี่ย เขาวัดตั้งหลายสถานะ เอาความว่าสัตว์มีชีวิตรู้ว่าสัตว์มีชีวิตมีจิตคิดจะฆ่าทำความเพียรเพื่อฆ่าสัตว์นั้นตายลงเพราะความเพียรเนี่ยเขาก็วัดกันว่ากรรมนั้นจะให้ผลมากผลน้อยอย่างไรเนี่ยดูองค์ประกอบหลายองค์ประกอบ องค์ประกอบองค์ประกอบหนึ่งเมื่อกี้ที่โยมพูดมาเรื่องความพยายาม การพยายามเนี่ยจริงๆแล้วมันสำลิดผลจากการที่ใช้ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือมันเป็นความพยายามเรียบร้อยนะ ที่เราไปใช้ความเราเราไปตัดสินใจว่าเราจะใช้เครื่องมืออย่างนี้เหมือนเราตัดสินใจว่าเราจะนั่งรถไฟตัดสินใจว่าจะนั่งเครื่องบินตัดสินใจว่าจะนั่งเรือดำน้ำอะไรก็เออเนี่ยจะจะนั่งเรืออย่างเงี้ย แปลว่าเราเข้าใจกระบวนการที่มันจะทำให้มันได้รับผลเร็วและช้าอย่างไรนั้นจัดลงในส่วนของเจตนาองค์ของความเพียรของพยายามทั้งหมดของผู้ที่กระทำนั้นๆแปลว่าตรงนี้แหละผู้ที่เข้าจะไปตัดสินใจในกรณีการจะกระทำนั้นแปลว่าองค์ประกอบตรงนี้มันมันได้ตรงนั้นด้วยนะอย่าลืมอย่าลืมประเด็นตรงนี้คำว่าเพียรพยายามเนี่ย กรณีแห่งการอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือคนอื่นเขาทำมาก็แล้วแต่เหมือนอย่างเงี้ย เหมือนเอามาใช้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือในการใช้เครื่องมือสื่อสารในการสื่อไปถึงคุณโยมเนี่ย แปลว่าเอามาเพียรพยายามนะไปหาซื้อไปหาอะไรต่างๆนะหมายถึงคนที่มาจัดทำนะไม่ใช่ตัวมาเองเนี่ย แล้วมาก็ต้องเพียรพยายามในการเก็บข้อมูลทั้งหลายเหล่านี้ประพฤติปฏิบัติมาทั้งส่วนของปริยัติและปฏิบัติมา จนเกิดความรู้ความเข้าใจพอสมควรที่จะมาตอบประเด็นปัญหาตรงนี้นั่นความเพียรพยายามมันมาตลอด มันมาตลอดในประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นในกรณีนี้เหมือนกัน คนที่จะไปทำการผ่าตัดหรือจะเป็นการเอาเด็กในครรภ์ออกทั้งหลายเหล่านี้มันศึกษาองค์ความรู้มาทั้งหมดนั้นชื่อว่าเพียรพยายามทั้งนั้น ไปฟังแต่ละครั้งแต่ละครั้งแต่ละครั้งไปวินิจฉัยว่าจะทำยังไงดีที่จะให้เด็กออกมาได้ไปฟังข้อมูลทั้งหลายชื่อว่าพยายามทั้งหมด ฉะนั้นมากน้อยทั้งหลายเนี่ยบางทีหมอต้องยิ่งปัจจุบันนี้หมอก็ต้องให้ข้อมูลโยมก็ต้องไปอ่านหนังสือต้องไปปรึกษาแพทย์ไปปรึกษาบุคคลที่มีความรู้ว่าเด็กอยู่ในครรภ์เป็นยังไงสภาพเป็นยังไงควรเอาออกเป็นอันตรายต่อไม่อันตรายต่อแม่ยังไงเป็นต้นนั่นคือความพยายามจัดเข้าในองค์ความพยายามทั้งนั้น นี่ประการที่หนึ่ง อีกประการหนึ่งกรณีว่าความที่จะรู้ว่าเด็กมีคุณหรือไม่มีคุณรู้ได้ยากมาก จะรู้ได้ก็ต่อเมื่อคนที่มีความรู้ความเข้าใจอย่างดีเท่านั้น เพราะว่าเราไม่สามารถที่ไป ไปเจาะเอาคุณของของกระแสพระคุณจริงๆมันหมายถึงตัวนามธรรมที่เขาสั่งสมมาในอดีตยิ่งเราไม่รู้ใหญ่ เราต้องยอมรับความจริงๆว่าเราเนี่ยปัญญาเราไม่ถึง แต่ต้องมันสังเกตได้จากจากจากในปัจจุบันนี้ ถ้าเราต้องการอยากจะทราบว่าว่าเขามีคุณมากหรือคุณน้อยเมื่อเรากระทำมาแล้วจะจะได้เห็นผล เช่นถ้าไปกระทำกับสัตว์ที่มีคุณมากถ้ากระทำดีผลความดีจะให้ผลอย่างรวดเร็วอันนี้วัดได้เลย แต่ถ้าไปกระทำกับสัตว์ที่มี ทำไม่ดีกับสัตว์ที่มีคุณมากผลของความชั่วก็จะให้ผลอย่างรวดเร็วเหมือนกันอันนี้วัดได้ทันทีเลยเมื่อกระทำไปแล้วผลที่ตามมาทั้งดีและไม่ดีที่ส่งผลต่อผู้กระทำเนี่ยเป็นเครื่องวัด เนี่ยเป็นเป็นอย่างนี้ถ้าสัตว์มีคุณมากจริงๆอย่างที่สุดจริงๆเนี่ยไม่เกินเดือนหรอกผลวิบากของของผลดีและไม่ดีจะให้ผลอย่างเงี้ยมันจะวัดได้อย่างนี้โยม แต่ว่าจะให้ไปแกะดูเลยเนี่ยก่อนหน้าจะทำเลยเนี่ย อันนี้ต้องเป็นวินิจฉัย วินิจฉัยว่าเกิดในตระกูลอย่างไรสภาพพ่อแม่เป็นสัมมาทิฏฐิสัมมิจฉาทิฏฐิอย่างไร พ่อแม่มีอัธยาศัยอย่างไรต้องดูองค์ประกอบอีกเยอะมากอันนั้นก็ต้องแต่ก็เป็นเพียงแค่คาดเดาและคะเนเพราะอันนี้เป็นเรื่องของตัวพระสัพพัญญุตญาณและ ที่จะสามารถไปรู้เห็นลึกซึ้งอย่างละเอียดละออถี่ถ้วนทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้น แต่ แต่บุคคลที่สาฝึกนะอย่างพวกเราเนี่ยต้องการเห็นสามารถฝึกได้ ฝึกทั้งศีลฝึกทั้งสมาธิแล้วก็ฝึกปัญญาที่ได้ปัญญาพิเศษออกมาชนิดหนึ่ง ภาษาของพระเรียกว่าตัวอภิญญาเนี่ย สามารถรู้เลย สามารถที่จะไปเจาะกระแสชีวิตได้ด้วยกลุ่มตัวปัญญาพิเศษเหล่านี้รู้ทันทีว่าสัตว์ในครรภ์เนี่ยเป็นสัตว์มีบุญหรือไม่มีบุญ อันนี้รู้ได้มนุษย์เนี่ยสามารถฝึกได้และมีขั้นตอนการฝึก step ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ายังไงมีระบบการฝึก อันนี้ก็ท้าที่จะต้องมาฝึกกันได้จริงๆอย่างนี้เป็นต้น นะอันอันนี้อันนี้สำหรับบุคคลที่ต้องการเหมือนกับกรณีที่ว่าอยากจะรู้จังว่าวิชาการแพทย์เหล่านี้เป็นยังไงหรือวิทยาศาสตร์นี้เป็นยังไงอยากทำงานวิจัยชิ้นนี้เหลือเกินเนี่ยสามารถมาทำได้ แม้ชั้นใดในคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นแบบนี้ รอบุคคลเข้ามาพิสูจน์ตามขั้นตอนตามระดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ตอบได้พอประมาณอย่างนี้นะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตสรุปของพระอาจารย์ก็คือบอกว่าความพยายามเนี่ยนับเนื่องว่าอะไรอะไรก็นับเนื่องหมดแล้วถ้าเกิดว่ามีความพยายามไม่ว่าจะเล็กจะน้อยเนี่ยก็คือครบองค์องค์ของปาณาติบาตเนาะอันดับแรกอันดับที่สองคือในส่วนของคุณของสัตว์ที่เรา ไปปลิดชีพเนี่ยเราไม่รู้ได้ในอนาคตแต่คราวนี้เอ่อพอลี่ขออนุญาตขยายได้ไหมพระอาจารย์เช่นดวงจิตที่คิดจะฆ่าเนี่ยเมื่อประกอบกับความเพียรอย่างรุนแรงเช่นแบบ เอ่อมัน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 อาศัยพลังงานไม่เท่ากันใช่ไหมพระอาจารย์เช่นถ้าสมมติว่า
อ๋อคืออย่างนี้ อืม
เช่นเช่นสมมติว่าเราเราแบบฆ่าด้วยความพยาบาทหรือไม่ก็จับ เอ่อ จับวัตถุมาฟาดแรงๆแล้วจิตใจจิตใจดวงแรกที่เราฆ่าอย่างออก
อ๋อเข้าใจ
exercise power มากๆเนี่ยผลของกรรมมันจะรวดเร็วไปไปสู่เอ่ออย่างที่พระอาจารย์เคยสอนใช่ไหม
เอาอย่างนี้
วิบากวิบากภพแต่ถ้าเกิดว่า
จับประเด็นได้แล้วจับประเด็น
ใน ในกรณีที่สองที่เรามันเราไม่ได้มีความเพียรไม่มีความเพียร รู้รู้ผลแล้วแต่ว่าพลังงานที่ใช้มันน้อยอย่างเงี้ยเออเหมือนเหมือนก้าวกับผมเนี่ยจะเป็นทนายในนรกเนาะว่าเออโอเคเราอาจจะ <laughs> อันนี้เราอาจจะต้องคิดเป็นเหมือนเป็นหน่วยอย่างจริงจังแต่มันก็ไม่มีสาระอะไรแต่แต่ถามว่ามันก็เป็นการดีที่พระอาจารย์มาคุยเรื่องแบบดวงจิตแรกที่มีความพยายามความเพียรมากแบบจะออกแรงฆ่าจนหน้าเหยเกมันก็ได้รับผลวิบากเยอะแต่ถ้าเกิดว่าความพยายามที่น้อยและมีดวงจิตไม่ไม่ไม่อาฆาตเนี่ยอย่างเงี้ย มันจะนับเนื่อง กรรมน่ะมันก็คงจะน้อยกว่าใช่ไหมพระอาจารย์อันนี้พอสมมุติว่า ชีวิตเนี่ยมันเกิดตั้งแต่ปฏิสนธิเนี่ยกับผมแค่จะถามว่า
เข้าใจ
โอเคแค่นี้แค่ไหนมันถึงจะได้รับโทษเลเวลไหนเราจะได้ ในฐานะของของของฆราวาสคนที่มี
เข้าใจ
ทางเดินแคบยังไงมันก็ไปสู่ซัมไปสู่นรกหมดแล้วแต่เอาแค่นรกที่น้อยที่สุดนะพระอาจารย์
เอาเดี๋ยวสรุปประเด็นให้ฟัง เอ่อประเด็นสุดท้ายคือที่บอกว่าฆราวาสทุนทางแค่ไปสู่นรกเลยจริงๆคืออย่างนี้ฆราวาสหรือบรรพชิตเนี่ยไม่ต่างกันถ้าประพฤติประพฤติถูกก็ได้สุคติประพฤติไม่ถูกก็ไปทุคติไม่ต่างกันนะตรงนี้มนุษย์ไม่มีความต่างกันตรงนั้นแต่ต่างกันตรงที่รู้หรือไม่รู้เข้าใจหรือไม่เข้าใจ นั้นการดำเนินชีวิตทั้งหลายเหล่านี้เราจะสามารถดำเนินไปกับสุจริตก็ได้ทุจริตก็ได้นี่ประเด็นอยู่ตรงว่าเมื่อสักครู่ที่โยมพูดถึงในเรื่องของความเพียรพยายาม ถามว่าในขณะที่เราเพียรพยายามเนี่ยสภาพจิตเนี่ย ในการเพียรพยายามมากน้อยเนี่ยมีผลไหมต้องมีแน่นอน นั้นความเพียรพยายามที่เป็นไปกับความโลภเพียรพยายามที่เป็นไปกับความโกรธเพียรพยายามที่เป็นไปกับความหลงเนี่ยก็เรียกมิจฉาวายามะ เมื่อเพียรผิดแล้วเนี่ยเพียรในการฆ่าเพียรในการเบียดเบียนเพียรในการประทุษร้ายขณะจิตเนี่ยมันรวดเร็วมาก เกิดดับรวดเร็วมากและสั่งสมข้อมูลอะไรอีกมากมายนักที่จะตอบสนองความต้องการหรือทิฏฐิหรือความเห็นของตนเองความเพียรพยายามเพื่อตอบสนอง ตรงนี้เป็นเครื่องวัดด้วยไหมใช่เป็นเครื่องวัด บางทีเรื่องเกิดขึ้นไม่แป๊บเดียวเนี่ยเรานึกว่าเพียรพยายามนิดหน่อยที่ไหนได้ มีความเพียรพยายามมาก เพราะจากการที่เราชำนาญและคุ้นเคยมาแล้วการเพียรพยายามในลักษณะนี้เหมือนคนเป็นหมอเนี่ยหมอผ่าตัดเนี่ยเขาเพียรพยายามมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วแต่ด้วยความชำนาญของเขาในกรณีที่เขาจะจัดการอะไรเนี่ยแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วอย่างนี้เป็นต้น แป๊บเดียวก็ทำเสร็จแล้วเนี่ยแปลว่ามันเกิดความชำนาญคล่องแคล่วจนมีรู้สึกว่าเป็นเนื้อเป็นตัว เราก็นึกว่าเขาเพียรพยายามนิดเดียวไงแต่ที่ไหนได้มันฝึกฝนจนชำนาญแล้ว คนอื่นเขาใช้เวลาตั้งชั่วโมงแต่เจ้านี้ไปทำเวลาห้านาทีจบเลยเงี้ยนั่นแหละคือความชำนาญนั่นกับคุณภาพของจิตเนี่ยเร็วมากแล้วก็ชำนาญมากแล้วก็มีความเพียรอย่างสูงมีความตั้งใจอย่างแน่วแน่ในการที่จะทำดีหรือไม่ดีทั้งหลายในนี้มีผลกระทบทั้งนั้นนะมีผลกระทบทั้งนั้น ก็ตอบพอประมาณตรงนี้ก่อนเนาะ <laughs> ไปประเด็นอื่นได้ยัง <laughs> หนูคิดว่าไง
ได้ได้ขอขอขอบคุณพระอาจารย์มากก็ทำให้เห็นว่าไม่ใช่แค่การออกแรงของจิตใจที่จะทำแต่หมายถึงแนวโน้มของ จิตที่มันสำนึกหรือทำจนคุ้นชินแล้วเราอาจจะคนทั่วไปอาจจะคิดว่าไม่ได้ออกแรงมากหรอกในทางจิตใจแต่จริงๆแล้วมันมันเป็นแนวโน้มที่ไม่ดี
ชำนาญ โอ้โหเร็วนะสภาพจิตนี่รวดเร็วมากนั่งกันตรงนี้คิดไปที่อเมริกาตั้งเป็นพันรอบก็ได้ เร็วขนาดนั้นสภาพจิตเร็วมาก
ค่ะ ขอบพระคุณคุณพอลลี่สำหรับคำถามดีๆด้วยนะคะ